ต่อไปเหลือการมองหน้ากันปะถ้าจะมองหน้าแล้วกระทืบปะ
ไม่ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาเล่นกิจกรรมกันอย่างเดียวเลย
แล้วพี่อยากรู้ว่าเราจะเล่นกับใครแค่นั้น
จริงๆผม
แก๊งเนี่ยเหลือ
เขาไม่น่าเอามาเป็นกิจกรรมเลยน้องงานร้าน
เสียในตัว
ไม่ตอนนี้แก๊งเนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแค่อาถ้าพี่อยากเล่นอาพี่ก็แค่ไปปล้นอาแค่นั้นแหละยากอะไรซื้อเรื่องอ่ะ
ปล้นมันก็ซื้อไม่ได้ดีเปล่า
มึงฟัง
แล้วมันต้องมันตลอมันไม่ได้ใช่ป่ะไม่ต้องถือรถประมูลใช่ป่ะ
ถ้าเขาไม่อดทนได้ก็ปล้นมาดิ
ง่ายๆนะมันมึงฟังนะ ถ้ามันบัฟไม่ได้ มึงก็แค่ตายแบบดัง ๆ แค่นั้นอ่ะ มึงแบบกวนส้นตีนแบบไม่ต้องบัฟอ่ะ
พี่ภูมิเรียกอะไร
แค่นั้นเอง มึงก็ทำไงก็ได้อ่ะแบบมึงก็ปั่นประสาทอ่ะ หมดอ่ะแค่นั้นเอง
มีได้แต่
มึงกูรู้ว่ามึงทำได้ถ้าในเมื่อมันบัฟไม่ได้อ่ะ
คนบอกตาย
ไม่แต่กูก็เข้าใจมึงนะ มันก็เหมือนเข้ามาแบบ
ไม่ใช่
ฟาร์ม
ไม่ใช่อะไรแบบบางทีแบบ เข้ามาเล่นกิจกรรมทุกวันมันก็เบื่อไงพี่มันก็แบบมันก็อยากมี story บ้างอะไรเงี้ย
เต็ม10แล้วใช่ไหม
กูก็เบื่อกู
คนอื่นไม่อยากมีก็ไม่เป็นไร
กูก็พูดจริง ๆ กูก็เบื่อเหมือนกันแหละ ถ้าเข้ามาเล่นเฉยๆมันก็ไม่ได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นกับใคร
พี่เจนินท่าอะไรอ่ะ
จริงนะ
พี่ติ่มงานตรงไหนนะพี่
อันนี้เราจะเล่นกับใครมาก
แล้วแต่คนพี่ครับ
เหมือนผมนี่เป้าหมายอีกเยอะเลยหาเบื่อไม่ได้บวก4ก็ยังไม่ติด MK2 ก็ไม่ติดสวิตช์เบรกก็ยังไม่ติดสนับสามก็ยังไม่ติด
พี่โกคิมพี่ถึง10อย่าง
ตีหาแล้วยังไม่ติด
โอเคครับ
เป้าหมายยาวไกลอ่ะหาความเบื่อไม่ได้เลย
ตอนนี้ผมว่าแก๊งเทียโกมันน้อยด้วยแหละ
ไม่มีหมดไฟอ่ะกูตีบวก474ทีไม่หมดไฟเลยเนี่ยที่เบื่อเป้าหมายเยอะ
ไม่พี่ไม่ใช้พูโตเนียมล่ะ
ผมไม่ใช่อะไรน้องไม่ใช่ตลอด
ลองแบบไม่ใช่ผู้โตยังอ่ะ
เขาสุดแล้วเนี่ยตีจนเขาสุดแล้วเนี่ย
เคยมีกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่มันไม่รู้อ่ะว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพราะสุดท้ายพวกเราจะเล่นกันยังไงคือจะเข้ามาเช็คชื่อทุกวันแบบเล่นแบบกูก็เข้าใจพวกมึงไว้ว่ามึงแบบมีเวลาแบบเวลาทั้งวันวันหนึ่ง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงมานั่งสุดท้ายก็มาแค่ทำกิจกรรมหรือมาเช็คชื่อเฉยอ่ะพวกมึงก็น่าจะเบื่อกันบ้างอะแหละแต่กูก็ไม่รู้กูเหมือนกันว่ากูจะตีกับใครได้มั่งมันก็ตีกับใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยหรอ
ผมมองว่าแก๊งเทียโกมันน้อยพี่ตอนเนี้ย
มีวิธีหนึ่งพี่
น้อยแล้ว
ตีพาสอตี
ไอ้นี่กูเห็นด้วยเลยบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเลยเรื่อง
อะไรนะ
มีอะไร
ที่อยากตีใช่ไหมล่ะ รอกาชามา เดี๋ยวแก๊งที่เราเคยตีกันแต่ก่อนเขาก็กลับมาลั่นเองแหละ ผมว่า
โอ้ยมันไม่กล้าหรอกจริง
เหมือนยุคก่อนอ่ะ
ก็เหมือนเดิมมันก็ตีกันอยู่สองแก๊งอ่ะก็เหมือนกับตีกับไดมอนด์เฮดกับ SMD ตีกันอยู่แค่นี้หรอ
เป็นแบบนี้แหละ
แล้วมันมีใครฮิโรชิ
แล้วแก๊งมัน
เออ
แก๊งมันกระจัดกระจายไปหมดแล้ว
ปัญหาไม่ใช่เรื่องเรื่องหรอกว่าปัญหามันจะตีแก๊งไหนมากกว่า
ว่าไง
ไม่ยากหรอก
เรื่องบ้านงัดร้านไอ้งัดร้านอะ
ปัญหามันอยู่แก๊งที่เลือกเล่น
มันมีปัญหาป้าบ้านไอ้นี่บอกไม่มีปืนเล่น
ปัญหาเลยโอเวอร์ก็เราก็ไม่ได้อะไรกับเขา MD ก็ย่ำแย่
มีปืนสอง
เดี๋ยวอาก็
แต่ว่า เวลาด้วย
ไปปล้นกันนั่นแหละ
ผมก็ไม่ค่อยอยากตี
ก็เข้าไปเล่นในร้าน
ไม่รู้จะตีใคร
ถ้าฉลาดก็หาพร็อพเล่นเข้าไปเล่นในร้านโดยที่เขาไม่ต้องใช้ปืนแค่นั้นเองเพราะมันมีร้านมันมีในร้านทุกร้านไม่ใช่หรอ
ผมว่าเราต้องสลับร้านว่ะพี่เอาร้านมันอะมาอยู่ร้านในเมืองเผื่อปืนไปช่วยทันเผื่อร้านฟรี
มันก็อยู่ในเมืองอยู่แล้วไอ้ร้านไอ้มี่อ่ะ
มันอยู่ทะเลสาบนี่ไม่ใช่หรอ
มันอยู่ร้านกลาง
ร้านผับร้านผับไอ้มีร้านผับ
ใช่ใช่ใช่แต่ละเศษมันมีใครบ้างเนี่ยเศษมีใครอะ
เป็ดเหรอ
เออ
เป็ดมันไม่มีมันคอยโยกอ่ะคอยโยกไปช่วยอ่ะ
7 ล้านเหรอ
ต้องเอาตัวปืนอยู่ใกล้ๆกับร้านที่แบบโยกในเมืองอ่ะมันต้องโยกจริงปืนไม่พอ
แล้วน้องกูตื่นละน้องกูตื่นละ สองทุ่ม 10 นาที ทักมาแล้วน่ะไม่ป่วยเอาจริงปะถ้าสมมติว่าอันนี้แค่แบบยกแค่พูดเฉยๆนะถ้าอยากให้แก๊งมาเล่นนะแค่เพิ่มของในร้านไปเลยเพิ่มของในร้านให้มันคุ้มกับที่ต้องมาเล่นอ่ะแล้วแก๊งใครพร้อมก็แค่ไปเล่นเว้ยแก๊งมันได้แบบดันตัวเองขึ้นมาเล่น
ผมว่าปัญหาคือ
มันอยู่ของเล่นมันอยู่ของเล่นด้วยของเล่นมัน
ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งคือใครจะกล้ามาถ้าเป็นแก๊งเล็กมาเจอเราสยอง
มาเจอบัฟอะมาเจอบัฟมันก็ไม่อยากมาเล่นไง
ใช่ผมก็คิดเหมือนกัน
มันถึง
เพราะว่าเราบัฟอยู่แล้วไม่ให้ใครมาเล่นหรอกอันเนี้ยมันถ้าถามว่ามันดีไหม
มีเรื่องมาก็
ใช่แต่ผมคิดว่าถ้าจะทำให้บัฟไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่น่าจำกัดคนน่าเล่นเหมือนเดิมอยากเล่นแบบเต็ม40คนมากกว่า
ใช่
ถูก
มันก็จริงอ่ะ
มันเล่นเป็นในตัว
มันเป็น feel แบบงานร้านมันแบบมันสนุกมันเป็น feel แก๊งอ่ะอันนี้มันแบบ feel แก๊งมันเริ่มหายไปเว้ยกูพูดให้นะ
ผมว่าพอเล่น6คนปุ๊บอะคราวนี้มันไฟมันไม่ได้ไฟใหญ่มันเป็นไฟเล็กอะอยากเล่นแบบเต็ม40ถ้าบัฟไม่ได้
feel กูอยากเล่นแบบ feel แก๊งจริงๆนะเว้ยในเมื่อ airdrop ก็จำกัดแล้ว10คน airdrop บ้านก็จำกัดแล้ว40คน airdrop บ้านหลังใหญ่40 40ก็ไม่มาเสือกมาจำกัดไอ้งัดร้านแบบ6คนอะไรอย่างงี้อีกมัน ไม่รู้ว่ะ
เพราะไอ้กฎอะไรห้ามบัฟห้ามอะไรมันทำให้เราแก๊งอื่นอ่ะกล้าเล่นแต่ปัญหาคือมาปุ๊บเล่น6-6ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อยากเล่นแบบ40-40เงี้ยตีกันไม่ต้องบัฟก็ได้ไม่ต้องอะไรก็ได้แต่อย่างน้อยมันเหมือนได้ซ้อมไปในตัว
ก็เข้ามาบัฟแล้วก็ของก็เพิ่มมาสิในแบบเพิ่มมาให้มันคุ้มแบบไอ้จริงๆอ่ะ
ของเพิ่มหรือไม่เพิ่มแต่ว่ากระสุนอะไรอย่างเงี้ยก็ AD อย่างเงี้ย
ของเราเสียหายไปเท่าไหร่แล้วอ่ะถ้ารวมๆกว่าเราจะได้ล้านมาหมดไปไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้ว ไม่ใช่แบบร้อยล้านแบบหมดเป็นแบบหลายร้อยล้านแล้วนะที่กว่าจะได้ล้านมาจริงไหมล่ะ
หนึ่งลีก่อ30ตัวแจก40คนอย่างเงี้ยมันโอ้โหหนักนะ
แต่จริงเขาควรเอากิจกรรมที่แบบ
XA
40 เข้ามานะ
คุมร้านอ่ะ
มันกิจกรรมไม่มีเลยเว้ยเนี่ย
แก๊งเรามี40คนอ่ะ
ไม่ก็
อยากให้เล่นด้วยกันทุกคน
มันมี7 ล้านไม่เสนอเขาอีกสัก3 ล้านเล่นแก๊งรวมใหญ่แก๊งใหญ่หรืออีก4 ล้านเล่นที่6
มันมีกี่ล้านนะไลฟ์
มี7ไงพี่ใช่ปะ
7 7ครับ
พี่ลองเสนอ
7 ล้านแล้วกูถามหน่อยเนี่ย7 ล้านแล้วล้านละ6 6 6มันยังไม่ครบเลย มันจะครบได้ยังไงอ่ะจริงไหม40
จะเพิ่มแล้วนี่เขาจะเพิ่มอีก2นี่หลังเรีย
เพิ่มอีก
เพิ่มมาอีก2คนเราไม่พอหนักกว่าเดิม
มันเป็นแบบการหลอยงัดแล้วตอนเนี้ยคือมันเป็นการ ที่แบบว่า ต้องขับรถแบบโยกไปโยกมา
งั้นเราก็ต้องทำแก๊งให้มันเป็นมาตรฐานแบบ6 6ตี6 6 36
พี่แลนสวัสดีครับ
ใช่เอาทุกร้านมันยากเอาให้ชัวร์
เราก็ปิดร้านต้องมา
แล้วเราต้องอยู่ที่ตรงนั้นอ่ะเราต้องอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียว
เศษก็คือคนขาดอยู่แล้ว
แต่ร้านอื่น
โอ้มึงยิงคุยกันเหรอ
ไม่มาเราแบ่งๆกันละ
แล้วเราต้องอยู่แต่ร้านเดิมอ่ะถ้าเกิดเราย้ายร้านอย่างเงี้ยคนอื่นก็จะมา เล่นทำให้เขารู้ว่าเราอยู่แต่ร้านเนี้ย
ร้านอื่นก็ต้องปล่อยไป
ร้านอื่นปล่อยก็ปล่อยไปเลย
มันก็ต้องปล่อยแหละ
ไม่แล้วเหลือเศษก็ไปรอ
จริงๆอ่ะมันเล่นได้อยู่แล้วมันก็เล่นกันสนุกแต่สุดท้ายอ่ะที่กำลังบอกคือ feel แก๊งอ่ะคือมันตอนนี้มันก็น่า
เล่นเต็ม40มันสนุกกว่า
ใช่มันไม่มีแล้วไงแบบ feel แก๊งแบบมันสนุกนะงานร้าน40คนอ่ะ เอาจริงนะแต่งานร้าน6คนมันเหมือนก็เล่นธนาคารแค่เพิ่มธนาคารก็ออกเลสคีย์
ลองให้เขาแยกร้านที่เป็นร้าน40คนไปด้วยดิพี่
จริงนะ
ผมว่าลองไปเสนอให้งัดเหมือนเดิมเหมือนถ้ามันจะแบบไม่ได้อะ
เพราะว่าพี่ต้องไปเสนอถ้าเกิดเขาไม่เห็นด้วยพี่รู้นะ
ไม่แต่งัดแบบนี้ไม่สนุกจริงนะเหมือนทุกอย่างเป็นกิจกรรมไปหมดเลยอ่ะไม่มีอะไรที่แบบ feel แก๊งเหมือนแต่ก่อนเลย
ถ้าบัฟไม่ได้ถ้าบัฟไม่ได้ซื้อเรื่องไม่ได้ขอเลข40แบบว่าได้ซ้อมไฟก็ยังดี แล้วแบบเต็ม40ยังไงมันก็มันอ่ะมันกว่าเวลาเล่นเต็ม
แต่เมื่อกี้พี่ถามทำไมบัฟไม่ได้เขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องงัดร้านกันมาเยอะมากแล้ว
โอ้โห
ก็
ปัญหาอะไรวะพี่
ก็ปัญหาการตี
ปัญหาภายใน
ไม่ปัญหา
ก็ไม่ต้องตีกันแล้วเมือง
ก็ปัญหาแบบตีกันอ่ะก็เลยแบบเขาคงแบบให้อยากแค่แบบแค่เข้ามาเล่นกิจกรรมปะ
เออแล้วมันก็ไม่ต้องมีตีกันแล้วป่ะถ้าแบบมีปัญหาการตีคืออะไรวะ
ก็ตอนนี้แก๊งมันไม่พอเราจะไปเล่นแล้วแก๊งมันไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ทุกอย่างแม่งเป็นกิจกรรมหมดเลย
ไม่ถ้าจริงๆอ่ะไอเป็นกิจกรรมแบบนี้มันตีไม่ได้มันก็ดีอ่ะอย่างน้อยมันมีคนออกมาเล่นเพราะถ้าเอาจริงๆอ่ะ มองแก๊ง tier gold ตอนนี้ดิถ้าว่าเราไม่มีอะไรทำแล้วนะลองมองแก๊งอื่นที่งานร้านก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไปกิจกรรมอื่นโดนเราลั่นหมด
อ่ะเข้าใจแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเขาอยากดันฟินเวอร์อ่ะเขาก็ไปจัดการฟินเวอร์เด tier gold มันก็อยู่ของมันอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ผมว่าเขาจะทำให้โกมันยังอยู่มากกว่าเพราะไม่งั้นคนก็จะหนีลง tier silver หมด เพราะตอนนี้ถ้ามองแก๊ง tier gold จริงๆเอาที่แบบใช้งานได้อ่ะมันจะมีตั้งกี่แก๊งมีแค่เรากับไรลักแค่นั้นแหละที่เป็นแก๊ง tier gold ที่แบบว่า
ยืนได้ยาวๆแล้ว
หมอที่จะเป็น tier gold จริงๆอ่ะ
ก็คือยืนได้ยาว
อันอื่นมันเต็มสล็อตไปมีใครร่วมกิจกรรมอื่นไหม airdrop บ้านส่วนใหญ่ที่มาเต็ม4ลูกก็มีแค่ไดมอนด์เฮกับ งานไลน์ก็มีแค่เราส่วนไรลักเขาเล่นชิงธงแก๊งที่คุมที่เป็น tier gold ที่คุมกิจกรรมมันมีแค่เรากับอาแล้ว ถึง ผมถึงคิดว่าอันเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้แก๊งอื่นมันได้ออกมาเล่นเพราะถ้าเอาจริงๆถ้า เป็นแก๊งอื่นไม่มีอะไรทำเลยนะ airdrop เสร็จแยกย้ายไปฟาร์ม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  น่าจะหนักกว่าเราอีก
แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ขึ้นกันมาอยู่ดี
ใช่เพราะว่าขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยงาน
ขึ้นมาโดนลั่นไง
ก่อนหน้านี้เราลั่นทุกอย่างไม่ว่าเขาจะเล่นอะไรอ่ะ
เพราะเราอยากเล่นนะถูกแล้วล่ะ
เราอยากเล่น story แต่เขาแค่แบบอยากมาเล่น
หรือเราจะลองพักดูไหมล่ะแล้วให้พวกแก๊งอื่นเขาขึ้นมา พักแม่งสักสองเดือนอย่างเงี้ย ไม่ต้องเล่นอะไรเลย
เราก็เล่นปกติแหละก็ได้
เผื่อแก๊งอื่นจะได้ขึ้นมา
มันก็จะเป็นไรลักไงพี่ขึ้นมา
ก็ขึ้นมาไงก็พักไปเลยเพราะแก๊งอื่นจะได้โตมั่ง
ถ้าเราพักแต่ว่าอะไรรักไม่พักอะสุดท้าย
แล้วก็คุมเหมือนเดิมอ่ะแต่แค่เราลดเรื่องแบบไปลั่นกิจกรรมอย่างอื่นแล้วก็ถ้าอยากตีเขาเราก็หาแก๊งที่มันสมน้ำสมเนื้อ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะตีก็มีแค่ R ถ้า จะตี R ความพร้อมเรื่องเข้าเมือง5 โมงอ่ะเราต้องแน่นกว่านี้ คือ5 โมงต้องไม่ใช่มานั่งตามกันอ่ะ
ถูกพี่ถูก
เพราะว่าถ้ามานั่งตามผมว่าเขามาได้อยู่แล้วอ่ะ40เต็ม5 โมงอ่ะ เพราะผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ story แต่ว่าเล่นไปแล้วต้องมานั่งรอคนไม่ไหวหรอก
แค่ตอนซ้อมยังไม่รอดเลยพี่
ล่าสุดเราเล่นกับใครวะ story กูลืมละ
เล่นกับโอเวอร์ไง
โอเวอร์
ชับมิดอ่ะนะใช่ปะ
เล่นกับโอเวอร์
ใช่ถ้าไม่ชับมิดก็ไม่รู้จะตีกับใครแล้วอ่ะ
ถูกพี่ถูกพี่ถูก
ก็พี่ก็ไปหากัน30
เอา
ไม่มัน
ก็ได้
พี่เกตดูง่ายๆว่าเราลั่นขนาดที่ฮิโรชิแค่รู้ว่าเราจะตีมันมันลงหนีอ่ะ
ก็ใช่ไงขนาดแบบมันคือมันไม่มีใครจะตีเว้ยเราก็คุยกับมันดีเออก็ขอตีเฉยๆมันก็ไม่ตีใช่ไหมล่ะตอสจริงปะล่ะ
มันต้องมีข้อตกลงอะพี่ต้องต่อให้เขาบ้างแบบมันต้องแบบ
มันที่มา
ผมว่าต้องยอมเสียเปรียบบ้างอะ
รู้มือมาที่นี่คือรู้ฝีมือไงก็เลยไม่กล้าที่จะตี
เราต้องยอมเสียเปรียบนิดนึงมันถึงจะเล่นอะเพราะว่าถ้าเราได้เหมือนปกติ
ถ้าเป็น
ไอเรื่องตีอะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่เรื่องที่บอกอยู่ก็คือถ้าเรามาเล่นกันอย่างเงี้ย feel แก๊งอ่ะมันก็จะเริ่มหายไป เรื่องแบบเข้า
ไปเสนอให้กลับมา
เรื่องเข้าเมืองอ่ะในการเล่นแก๊งกันอ่ะมันก็หายไป airdrop มันก็อยู่แค่ airdrop เราก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วอ่ะจริงไหมล่ะมันไม่ได้ feel แบบไอ้นั่นจริงๆอ่ะไม่ได้เล่นแบบ feel แก๊งอ่ะ
ถูกพี่ถูก
บางคนมันเข้ามาเพื่อแบบอยากสนุกอยากได้เล่นแบบ feel แก๊งไม่จำเป็นต้องตีก็ได้ แต่เล่นแบบเอากิจกรรมเพิ่มมาให้แก๊งได้แบบได้ร่วมกัน40 40ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ หรือแยก airdrop ลงมาใหม่แบบกระจายแล้วให้แบบไปเล่นกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อ่ะอันนี้มันถ้าอะเอาง่ายๆเราก็ไปเล่นเหมือนเดิม ถ้าของมันไม่คุ้มอ่ะคิดเหรอว่าอาเขาจะมาเล่นอ่ะเขาไม่มาเล่นหรอกถ้าร้านได้ของไม่คุ้มอ่ะอะไรที่เขาไม่คุ้มเขาไม่เล่นอยู่แล้ว
อันนี้ถูก
เออเขาไม่เล่นอยู่แล้วสุดท้ายเราแล้วเราอ่ะต่อให้ไม่คุ้มอ่ะพี่ก็จะเล่นเหมือนเดิม พอพี่เล่นเหมือนเดิมเล่นจนหมดอ่ะหมดกูก็จะเล่นเออก็วัดกันไปดิเล่นร้านเล่นให้หมดก็หมดไปกูไม่ได้ว่าสุดท้ายร้านก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมึงคอยดูดิก็กลับมา loop เดิม เพราะมันไม่มีใครเอาของมาแบบมาเสียประโยชน์เพื่องัดได้ปูนได้ของแบบใส่กันแบบลงทุนล้านหนึ่งได้ของกลับไป200,000อย่างเงี้ยมันไม่มีใครเขาทำกันเยอะหรอก อีกหน่อยกูก็ไม่ได้ปล่อยแต่ถ้าจะสู้กันก็สู้กันทุกวันแค่นั้นเอง สุดท้ายก็เหมือนเดิมก็กลับมา loop เดิมมึงคอยดูดิเราก็จะไปงัดฟรีเหมือนเดิม แต่ไอ้เรื่องที่แบบมันไม่รู้หลังจากเนี้ย มันจะ
แต่เขาจะเพิ่มของไม่ใช่เหรอพี่เกตร้านอ่ะ
เพิ่มของอ่ะแล้วเราคิดว่าจะมันจะคุ้มไหม
เป็นแบบที่เกตพูดไว้ที่แบบว่าสุดท้ายเราก็จะคุมเหมือนเดิม
เออสุดท้ายก็
ไม่มีใครที่จะมานั่งเล่นกับเราได้ตลอด
ใช่มันไม่มีหรอกเพราะสุดท้ายแก๊งของเราอ่ะ คือพี่ก็มั่นใจอยู่แล้วว่ากูก็ต้องเอาร้านอ่ะ ต่อให้มึงเสียอะไรก็ตามอ่ะแต่กูว่าจะเอาร้านอยู่ดีอ่ะ
สุดท้ายเราตอนแรกเราได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เกตก็หาวิธีแผนมาเล่นเหมือนเดิม
เออก็ต้องเอาอยู่ดียังไงก็ได้ร้านอยู่ดี ของมันก็มีให้เล่นอ่ะเออถ้าจะเอามาเปลืองเพื่อกิจกรรมที่มันไม่ได้แบบ feel แก๊งอ่ะ มันก็รู้สึกเสียเปล่าๆอ่ะเข้าใจไหมล่ะ แต่ถ้าเป็น40ที่เมื่อก่อนเล่นกับ MD มันนะเว้ย
อันนั้นสนุก
เออ
จะบอกว่า
จริงเล่นแบบนั้นก็ได้แบบไม่ต้องบัฟก็ได้ถ้ากลัวซื้อเรื่องกันอ่ะจริงไหมล่ะ
ใช่ใช่ผมว่าเขาทำมาเพื่อให้ไปเป็น feel เล่นเหมือนแต่ก่อนแต่ปัญหาคือตอนนี้เขาบังคับให้มาเล่นแค่6คน ถ้ามาเล่นเต็ม40แล้วบัฟแล้วซื้อเรื่องไม่ได้อะผมว่าเนี้ยผมชอบนะไอ้ที่แบบ ซื้อเรื่องกันไม่ได้อย่างน้อยมัน
เออถ้า
ถูกพี่อย่างน้อยได้เล่น
เออได้เล่นมันเล่นสนุกกันอะไรเงี้ย แต่นี่6คนมันแตกต่างอะไรกับธนาคารเล็กที่เราเล่นกันธนาคารเล็กมันมีเลขคีย์มาด้วยนี่ใช่ไหม เลขคีย์ก็ออกแล้วเนี่ย
แล้วต้องไปนั่งจับคู่อะไรอีก
เออไปนั่งจับคู่แล้วงานร้านหนึ่งถ้าสมมติแม่งมา3-4แก๊งนี่ก็ไม่คุ้มแล้วงานร้าน
อันนี้แบบว่าปล้นกลับไปปล้นได้เหมือนเดิมไปเล่นเหมือนเดิมอ่ะแค่บัฟไม่ได้อะไรไม่ได้น่าจะสนุกกว่า
พี่เกตเวลาจะมาแล้วนะพี่
ร้านจะมาแล้วนะ
อีก3 นาทีเอางี้ ไอ้ไหนๆก็ขอแยกกลุ่มบ้านให้ชัดเจนอีกทีก่อนได้ไหมเผื่อใครยังงงบ้านอยู่ ตอนอันนี้
กูเห็นคนมายืนตีกูแล้วกูประทับใจ
เกตพี่คอปมาแล้วนะพี่
โอเคคอปเดี๋ยวเขาไปเข้ามีบัตรเข้าแกงยังน้อง
ตามพี่เดี๋ยวผมตีก็ได้
เองพร้อมแล้วใช่ไหมน้อง
ตีใครวะ
โอเคครับ
ที่เราพี่ผม
มีมันนี่ดิ
อ่ะมันตีนี้
พี่คิม
มานี่ ไอ ภูมิตอนอยู่บ้านใครอ่ะภูมิ
บ้านพี่
บ้านภูมิใช่ป่ะโอเค
พี่ถือรถอะไรอ่ะ
ครับลูก
มานี่ดิแล้วไม่มีรถอะไรเลยนะ